คนนี้นี่เองนะคะที่ทำให้เราค่ะได้เห็นน้องลิซ่าแชะรูปถ่ายภาพกับหนุ่มนักธุรกิจชาวฮ่องกง นั่นก็คือคุณแอนเดรียเฉิงนั่นเองนะคะ อัปเดตล่าสุดค่ะมีภาพแบบ สาม คนมาเพิ่มนะคะ ชายหนุ่มคนซ้ายสุดค่ะ นั่นก็คือคุณเฟเดริกนะคะอาโนค่ะ ซึ่งก็เป็นลูกชายคนที่ สาม นะคะของคุณเบอร์นาร์ดอาโนเจ้าพ่อ แอล วี เอ็ม เอช นั่นเอง ที่ก็ดูแลนะคะผลิตภัณฑ์นะเกี่ยวกับแบรนด์สินค้า Luxury ค่ะ อย่างเช่นนะคะก็มี Tag Heuer ด้วยนะคะ ก็คนนี้ค่ะเขาก็เห็นเขาเข้ามานะกดไลค์นะใน ไอ จี ของน้องลิซ่าเนี่ยอยู่เป็นประจำนะคะ ก็เป็นหนุ่มนักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงค่ะวัยเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้น คาดว่าคงจะมีการเชิญนะน้องลิซ่าค่ะไปร่วมรับประทานอาหารค่ำค่ะ ร่วมกันกับเหล่าบรรดาผู้ประกอบการแล้วก็นักธุรกิจชั้นนำนะคะ มีการเลี้ยงอาหารค่ำกันเป็นการภายในนะคะ แต่ก็เพิ่งจะมีภาพค่ะออกมาปรากฏให้กับเราได้เห็นนั่นเองลิซ่าเธอน่ารักมากๆเลยนะคะ แต่งตัวดูทะมัดทะแมงจริงๆค่ะ โอ้ยแต่นะพอเวลาที่ยืนคู่กันกับหนุ่มๆนะก็ต้องบอกว่าเธอก็ดูตะมุตะมินะดูตัวเล็กน่ารักมากเลยทีเดียวค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเครื่องหัวนะคะของน้องลิซ่าค่ะ ที่เมื่อคืนนี้เธอมีการใส่ถ่ายโปสเตอร์ teaser นะคะ ไปก็ต้องบอกว่าโหมันสวยมากๆเลยนะ เป็นงานค่ะที่ทำขึ้นเฉพาะพิเศษนะแล้วก็ยังไม่ได้มีการวางจำหน่ายที่ไหนอีกด้วยค่ะ เป็นฝีมือจากแบรนด์ดังมิชิไมนะคะที่เจ้าของแบรนด์ค่ะเขาปลื้มใจมากๆนะ ที่มีโอกาสค่ะได้ร่วมงานกันกับสาวๆแบล็คพิงค์เห็นเขาค่ะเอามาอัปเดตนะให้กับลิงก์ได้ดูกันด้วยนะคะแอดก็เลยเอามาฝากให้ดูด้วยเลยละกัน สวยมากเลยนะคะ โดยเฉพาะค่ะเวลาที่น้องลิซ่าเอามาใส่เนาะก็เดี๋ยวคืนนี้ค่ะมารอดูกันต่อไปนะคะว่าโปสเตอร์อันใหม่นะตอนประมาณสักสี่ทุ่มเนี่ยคิดว่า วาย จี ค่ะน่าจะมาปล่อยอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนอ่ะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารของสาวๆแบล็คพิงค์มาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า